พระเจ้ารักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน แม้ยามที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมสมอุรา พระเจ้ารักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน แม้ยามที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมสมอุรา
พระเยซูเสด็จเข้าเมืองเยริโคขณะกำลังผ่านไป ชายคนหนึ่งที่นั่นชื่อศักเคียสเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีผู้ร่ำรวย เขาอยากเห็นว่าพระเยซูเป็นใครแต่มองไม่เห็นเนื่องจากเขาเตี้ยและเพราะคนแน่นมาก เขาจึงวิ่งขึ้นหน้า และปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อดักมองพระองค์เพราะพระเยซูกำลังเสด็จไปทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น ทรงแหงนพระพักตร์แล้วตรัสกับเขาว่า ศักเคียสเอ๋ย รีบลงมาเถิด วันนี้เราต้องพักที่บ้านท่าน เขาจึงลงมาทันที และต้อนรับพระองค์ด้วยความยินดี คนทั้งปวงเห็นดังนั้นก็เริ่มบ่นพึมพำกันว่า พระองค์ไปเป็นแขกของคนบาป แต่ศักเคียสยืนขึ้นทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์เจ้าค่ะดูเถิด ที่นี่เวลานี้ ข้าพระองค์ขอยกทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งให้แก่คนยากจน และหากข้าพระองค์ได้โกงอะไรใคร จะใช้คืนให้4 เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะชายผู้นี้ก็เป็นบุตรของอับราฮัมด้วยเพราะบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อเสาะหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปให้รอด
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องอะไร วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการกลับใจใหม่ที่แท้จริงค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าการกลับใจใหม่ที่แท้จริงคืออะไร เดี๋ยววันนี้ครูเชอรี่จะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้เด็กๆฟังนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่ามัทธิว พระองค์ทรงเห็นชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่ามัทธิว นั่งอยู่ที่ด่านเก็บภาษี พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามา มัทธิวก็ตามพระองค์ และติดตามพระองค์ ขณะที่พระเยซูประทับและเสวยอาหารที่บ้านของมัทธิวอยู่นั้น คนเก็บภาษีและคนบาปหลายคนมาร่วมรับประทานอาหารกัน กับพระองค์และบรรดาสาวกของพระองค์ เมื่อพวกฟาริสีเห็นเช่นนั้น ก็ถามสาวกของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของท่านจึงรับประทานอาหารร่วมกันกับคนบาป และกับคนเก็บภาษี เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงได้ยินเช่นนั้นจึงตรัสว่า คนสุขภาพดีไม่ต้องการหมอ แต่คนป่วยนั้นต้องการ เราจะมาท่องข้อท่องจำด้วยกันนะคะ ในสดุดีบทที่ 51 ข้อ 17 เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงปรารถนานั้น คือจิตใจที่แตกสลายและสำนึกผิด นั้นข้าแต่พระเจ้าพระองค์จะไม่ทรงดูถูก อีกครั้งนะคะ สดุดีบทที่ 51 ข้อ 17 เครื่องบูชาที่พระองค์ทรงปรารถนาคือจิตใจที่แตกสลายและสำนึกผิดนั้นข้าแต่พระเจ้าพระองค์จะไม่ทรงดูถูก พระเยซูคริสต์ทรงรักเราทุกคน และเด็กๆทุกคนนะคะเพราะพระองค์ทรงเสด็จมาบนโลกนี้ เพื่อที่จะช่วยมนุษย์เราทุกคนให้ได้รับความรอด ไม่ว่าเด็กๆจะทำอะไรผิดก็ตาม แต่พระองค์นั้นไม่เคยที่จะรังเกียจคนที่เคยทำความผิดบาป แต่พระองค์ทรงรักเด็กๆทุกคน และพร้อมที่จะให้อภัย เมื่อคนนั้นต้องการกลับใจใหม่ และเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม และไม่กลับไปทำความผิดบาปนั้นอีก เราจะเห็นได้จากมัทธิว ถึงแม้ว่าจะเคยเป็นคนที่ขี้โกง ทำให้มีหลายคนไม่ชอบเขา แต่เมื่อเราตัดสินใจติดตามพระเยซูคริสต์และได้อุทิศชีวิตเพื่อการรับใช้พระองค์ เขาก็ได้กลายเป็นสาวกของพระเยซู และประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับเรื่องของความรอด เด็กๆรู้ไหมคะว่าพระเยซูคริสต์ทรงรักเราทุกคน ในวันนี้เราพร้อมที่จะกลับใจใหม่แล้วหรือยัง และเริ่มต้นใหม่กับพระเยซูคริสต์และพร้อมที่จะเดินในทางของพระเจ้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ